สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับโตไม่โต Channel ค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปขยายพันธุ์เจ้าต้นโกศลกันนะคะ ด้วยวิธีการขยายพันธุ์อันนี้นะคะ แสนจะง่ายมากๆเลยขอบอก ง่ายจนคุณคิดไม่ถึงเลยว่า โอ้มันง่ายขนาดนี้นี่เอง แต่ที่สำคัญอ่ะ มันมีเทคนิคเด็ดอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือเจ้าต้นโกศลเนี่ย เราจะต้องไปเอาของคนอื่นมานะคะ <laughs> ไปกันเลยค่ะ ก็ไม่ใช่บ้านเราหรอกนะคะ เราก็แอบมาบ้านคนข้างๆ ตามหาเจ้าต้นโกศลกัน นี่แล้วเราก็เจอแล้วค่ะ เจ้าต้นโกศลแสนสวยนะคะ ที่มันก็ยังไม่โตสักเท่าไหร่ดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคัดเลือกกิ่งของมันกันนะคะ กิ่งของมันที่เราจะขยายพันธุ์ได้เนี่ย มันก็จะต้องไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไปนะคะ จากที่สังเกตดูแล้ว ถ้าเราเลือกนะคะ เราก็ต้องเลือกตรงที่มันมีแขนงอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ ก็กำลังดีอยู่ เดี๋ยวเราไปเอามีดมาตัดมันก่อนนะคะค่ะ เราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการขยายพันธุ์เจ้าต้นโกศลกันนะคะ อันดับที่1ก็จะมีกรรไกรค่ะ ขวดค่ะ ขวดจะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ขวดกระทิงแดง ขวดเบียร์นะคะ แล้วก็กระดาษค่ะ หนังยางค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าที่เราเลือกใช้เนี่ย เราเลือกใช้เป็นน้ำฝนจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือทันแทนกิ่งพันธุ์ค่ะ ตัวกิ่งพันธุ์เนี่ยเราก็ต้องตัดตรงปลายให้มันแหลมนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการกันเลยนะคะ ขวดเบียร์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเป็นสำนักอื่นนะคะ แหม พูดเหมือนไสยศาสตร์เลย ถ้าเป็นสำนักอื่นนะคะ เขาก็จะมีการผสมใช้เป็นกระทิงแดงหรือ M150 ใส่เข้าไปนิดนึง แล้วก็น้ำยาเร่งรากอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะใส่เข้าไปด้วย เพื่อที่จะให้มันโตเร็วๆนะคะ แค่นี้เอง ง่ายไหม เสร็จแล้ว เราก็เอาเจ้ากิ่งพันธุ์นี่อะค่ะ ใส่เข้าไปเลย แช่น้ำ ทีนี้ตรงแช่น้ำเนี่ย เราก็ให้มันจุ่มเข้าไปในน้ำสักประมาณหนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว อ๋อ เมื่อกี้เราลืมวัสดุอีกหนึ่งชนิดค่ะ กระดาษทิชชู่ค่ะ จากนั้นเราต้องเอากระดาษทิชชู่เนี่ยมาอุดตรงหัวขวดมันนะคะ ให้มันแน่นๆนะคะ แล้วก็กะระดับเอานะคะ ให้มันจุ่มน้ำลงไปเยอะหน่อยนะคะ แค่นั้น แล้วก็อัดหัวมันให้แน่นๆค่ะนี่ แค่นี้เอง ง่ายไหมคะ จากนั้นก็กระดาษนะคะที่เราเตรียมไว้ เราต้องใช้กระดาษมาห่อเพื่อที่จะสร้างความมืดให้กับมันนะคะ ถ้าเป็นกระดาษสีดำหรือสีทึบได้ก็จะยิ่งดีนะคะ อันนี้เราไม่มีเราก็เอาพวก ซองเอกสารต่างๆที่เขาส่งมานี่แหละ แล้วเราก็ห่อให้มิดเลยค่ะ ห่อเสร็จแล้วก็ไปตั้งที่ร่มนะคะ ที่ร่มแต่ว่าต้องมีแดด อย่าลืมเขียนวันที่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจำไม่ได้ว่า เพาะไว้เมื่อไรกัน 6 เดือน 9 ปี นี่ค่ะ แต่ขอแนะนำนิดนึงว่า วัสดุที่เราจะใช้เขียนวันที่เนี่ย ถ้าเราวาง ต้นพันธุ์ของเราไว้ที่มันมีฝนตกโดนได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้จาง วิธีการที่ดีที่สุดก็คือเราควรจะใช้ดินสอในการเขียนค่ะ อีกประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆเรามาดูผลกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ